ก็ตอนนี้เราก็เลยอำเภอพนมมาแล้วนะครับก็เรือตามป้ายนะตะกัวป่าอีกเจ็ดสิบหกกิโลนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสองเลนนะครับก็ ทางก็โอเคอยู่นั้นแถวแถวนี้นะแต่ว่าถ้าเลยนี้ไปอาจจะมีหลุมเล็กน้อยนะเมื่อวันก่อนผมขับมาทางนี้นะขามาผมก็มาทางนี้เหมือนกันนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับเส้นนี้นะ ขับ ร่มรื่นดีนะวันนี้แดดร้อนไม่กลัวนะครับกลัวฝนตกอย่างอย่างเดียวนะ ก็เช็คดูป้ายนะครับชุมพรสามร้อยห้าสิบห้านะ ระนองหนึ่งอ่าสองร้อยสิบหกกิโลนะครับ ก็ ตรงนี้ก็เป็นยังเป็นอำเภอพนมอยู่นะครับก็คนละตำบลกับบ้านผมนะ ก็แถวนี้จะมีป่าเขาจะเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราขับไป ขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ ข้ามไปสู่อำเภอกระปงแล้วก็ตะกั่วป่าของพังงานะ ตรงนี้เป็นตำบลพนมนะครับเมื่อกี้หันไปดูป้ายนะ ตำบลพนมนะครับ ก็เรายืนพื้นประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบนะครับตรงนี้นะเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบนะครับผมก็ ไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายนะวันนี้นะครับเพราะว่าเหมือนขากลับนะครับก็ จริงๆเอาไก่มามันน่าจะรีบแหละแต่ว่าก็น้ำมันไม่ได้เติมนะครับก็รู้สึกว่าเออขี่ช้าๆไปก็ได้ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ารถกลับจากภูเก็ตค่อนข้างเยอะนะ ก็รถกลับจากภูเก็ตนะครับเดี๋ยวผมจะแซงรถยนต์นี้ก่อนนะเพราะว่าดูแล้วเขาขับช้านะ หรือว่าข้างหน้าจะมีไม่แซงดีกว่านะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าข้างหน้ามันจะมีหลุมนะ ก็เส้นนี้สวยนะครับป่าเขาเยอะมากเลยนะ มีรถทุกลูกกุ้งด้วยนะรถลูกกุ้งจะวิ่งเร็วหน่อยนะ ก็พนมแปลว่าเขานะเขาเยอะมากนะครับเคยถ่ายวิดีโอไปแล้วนะอันนี้นะครับน่าจะครั้งก่อนนะประมาณ โอ้เป็นเกือบปีแล้วมั้งครับก็เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วตรงนี้ถนนทำเสร็จแล้วนะ ถนนเรียบแล้วนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะ ที่มันไม่ค่อยเรียบนะแถวนี้ก่อนถึงอำเภอพนมนะถ้ามาจากตะกัวป่าถนนทางเรียบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสแซงรถนี้ขึ้นไปนะ แซงเส้นทึบมานะแต่ว่ารถเก๋งเขาก็เบี่ยงให้เรานะเพราะว่ารถคันนั้นรู้สึกแกขับช้ามากเลยเมื่อกี้ ก็เราก็ยืดออกมานิดนึงนะเดี๋ยวเราจะไปชะลออีกทีตรงที่ ถนนไม่ดีนะถนนแบบขรุขระนะครับมันจะมีอยู่พื้นผิวบนถนนที่ไม่ดีนะ ก็วันก่อนได้ดูใน YouTube นะเขาก็เริ่มมาพักกันนะที่พนมนะครับ ตอนนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่นะโอไมครอนก็มาแล้วนะคราวนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะ โอ้โหตรงนี้วิวสวยมากครับ ดูเขาด้านหน้านะครับพอเลี้ยวมาปุ๊บเจอเขาเลยนะ โอ้โห แล้วก็มันจะมีทางที่แยกเป็นสี่เลนเป็นบางช่วงนะ ช่วงสะพานอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาทำ เขาทำรองรับการขยายถนนเอาไว้ก่อนแล้วนะ แล้วก็ผมก็ คือไปไหนคันเดียวนะผมก็จะสะดวกหน่อยก็คือผมอาจจะขี่ช้าขี่เร็วก็ตามใจตัวเองนะไม่ได้ไปกับแก๊งนะบางที่หลุมเยอะผมก็ขี่ช้านะ แต่ตรงนี้ผิวขรุขระนะครับผิวทางไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวิ่งคันเดียวนะก็ ผิวทางไม่ดีผมก็ลดความเร็วลงนะพอทางดีเลยก็ ก็ค่อยๆขึ้นนะ ตรงนี้ผิวทางไม่ดีนะครับเดี๋ยวตัดออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งผ่าถนนแบบว่าผิวทางไม่เรียบมานะครับก็สักพักหนึ่งแล้วนะ ก็บรรยากาศดีนะตรงนี้เป็นโค้งเป็นเขานะครับก็มีเราก็วิ่งทางช่องเล็กของมอเตอร์ไซค์มานะครับรู้สึกว่าผิวทางขรุขระมากนะครับแถวนี้ผมก็ใช้ความเร็วเหลือสามสิบนะครับ ก็ขับแบบช้าๆมากเลยนะเพราะว่า ไม่ให้ไข่มาด้วยนะไข่เป็ดนะครับก็เดี๋ยวมันจะแตกไปหมดนะเดี๋ยวมันมันเขย่าอยู่ในกล่องนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูนะว่าไม่รู้ว่ามันเขย่าแล้วแตกหรือเปล่านะเพราะว่าโหกระดาษมาตรงนี้ทางขรุขระนะครับก็ประมาณ สามสี่ ที่นะครับที่มันค่อนข้างกินระยะทางประมาณโอ้เกือบเกือบกิโลเลยนะบางที่นะครับ ดูวิวแต่วิวสวยนะเป็นภูเขาหินนะครับ ก็รู้สึกว่าหมดตรงนี้แล้วจะหมดแล้วนะ จะเป็นทางเรียบแล้วนะครับก็มันก็มีหลุมบ้างแต่ว่ามันไม่ขรุขระขนาดนั้นนะ ตรงนี้ทางสวยนะครับเหมือนเราวิ่งอยู่ในป่าแบบป่าลึกๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาหมดเลยนะข้างข้างทาง บรรยากาศดีนะครับอำเภอพนมนะเขาก็เริ่มมาท่องเที่ยวกันนะมีล่อง ล่องแพล่องแก่งล่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ก็เขื่อนเชี่ยวหลานก็ไม่ได้ขึ้นไปนะก็เวลาจำกัดมากนะครับ กลับบ้านก็ สามสี่ วันนะเดินทางก็ รวมกันก็เป็นวันแล้วนะก็คือมาครึ่งวันกับครึ่งวันนะ แต่เราก็ต้องออกเมื่อเช้าออกมาประมาณสิบโมงครึ่งนะครับออกจากบ้านนะ ก็ไม่รู้จะถึงระนองตอนไหนนะครับแต่ว่า ขามาวันก่อนมาถึงบ้านประมาณบ่ายบ่ายสามนะออกมาสิบโมงนะครับ ก็หลุมยังมีอยู่นะทางขรุขระพื้นผิวไม่ค่อยเรียบนะ ผมไม่ค่อยชอบผิวแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันขี่ยากนะแล้วก็รถมันอาจเกิดโอ้เกิดอาการสะบัดนะพอลงหลุมแล้วแบบคือเราไม่รู้มันมองไม่ออกนะเวลาเราเราขี่เร็วๆสักประมาณ หกเจ็ดสิบ เนี่ยเราไม่รู้ว่าหลุมมันมันลึกหรือเปล่าหรือว่ามันเป็น มันเป็นหลุมขรุขระขนาดไหนนะไม่รู้ว่าผิวเรียบขนาดไหนนะก็เลยขี่ยากนะ มันเป็นเหมือนบางที่เป็นถนนรอยปะนะ แต่วิวสวยนะขับช้าๆชมวิวสวย ถนนไม่ค่อยดีแบบเสียหายไปเยอะแล้วนะ ดูวิวนะครับมีนกนางแอ่นด้วยนะ ถนนเสียหายไปเยอะมากแล้วนะเมื่อก่อนตอนปีต้นปีนะต้นปีที่ผ่านมานะรู้สึกว่า ทางจะดีกว่านี้มากนะผมขับอยู่นะวันก่อน ผมไม่ได้ออกเส้นชุมพรมา โอ้เป็นปีแล้วนะ เส้นชุมพรนี่ไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วนะครับก็ ไม่รู้เป็นไงบ้างนะทำถนนสี่เลนเสร็จแล้วหรือเปล่านะ แต่มาดูฝั่งเขาสกนี่สวยนะครับ ก็ อากาศไม่ร้อนเลยนะครับอากาศเย็นถือว่าอากาศเย็นใช้ได้เลยในส่วนของภาคใต้เนาะอากาศเย็นดีนะครับ ก็น่าจะเลยเรื่องของถนนขรุขระแล้วนะเดี๋ยวเราจะ วิ่งกันไปต่อนะตรงนี้ผ่านหุบเขานะครับ มันไม่ได้แบบมันเป็นสวนด้วยแหละแต่ว่ามันก็เป็นป่าเขาป่าสวนยางนะเป็นเป็นพื้นที่เขานะ ก็บ้านช่องลมนะครับผ่านแล้ววันก่อนนะตรงนี้บ้านช่องลมนะครับ สวยสวยบรรยากาศดีนะครับน่าขับ น่าขับรถเล่นนะเดี๋ยวล็อกคันเร่งนิดนึงครับ ผมก็ล็อกคันเร่งไว้บ้างนะครับ จะได้ผ่อนมือบ้างนะผ่อนมือขวานะครับไม่ต้องกำคันเร่งตลอดนะ แต่เส้นนี้ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งนะนอกจากรถ นอกจากบรรยากาศดีแล้วนะ รถมันไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ รถไม่ค่อยเยอะเยอะนะครับมีจุดถ่ายรูปนะเขาถ่ายรูปกันนะครับ โน่นดูภูเขานะครับสวยเลย ตรงโค้งแต่ว่ามองยากนะเดี๋ยวผมจะกวาดกล้องไปให้ดูแล้วก็โอ้รอยรถหลุดโค้งนะครับ หายไหมเจอทางขรุขระอีกแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยมันจะสะบัดแบบนี้นะครับ มีถ้ำด้วยนะตรงนั้นรู้สึกเมื่อกี้นะ ภาพมันไม่ชัดนะในกล้องมันไม่เหมือนมาเห็นเองนะด้วยวิวด้วยบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะครับ เด็กๆนะครับเขาชอบนะเดินทางอันนี้รถสุราษฎร์ภูเก็ตนะครับเมื่อก่อนผมเคยนั่งนะตอนนั่งจากระนองไปตะกั่วป่าแล้วก็สุราษฎร์ภูเก็ตนะก็ ไปถึงทางเข้าบ้านผมน่าจะประมาณโอ้โห น่าจะหลังเที่ยงนะตอนนี้ก็เดี๋ยวเช็คเวลาแป๊บนึงนะครับตอนนี้อ๋อ มันก็หลังไงนะตอนนี้เหลือประมาณสิบนาทีเที่ยงแล้วนะครับ เราออกมาสิบโมงครึ่งแล้ววิ่งมาชั่วโมงครึ่งยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ ก็ เราต้องระวังนะบางทีโอ้เด็กไล่มานะ เด็กไล่มานะเขาขี่เวฟนะเราก็ขับรถเล่นกันไม่เป็นไร เด็กในพื้นที่นะเขาจะรู้นะตรงไหนโค้งตรงไหนหลุมนะเราจะขี่ตามเขาไม่ได้นะ เขาจะรู้คือเขาขี่ทุกวันนะครับแล้วก็เขาจะรู้ว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นยังไงนะ เราจะขี่ไล่ตามไปมากไม่ได้นะครับเพราะว่าบางที่เป็นหลุมเป็นอะไรเงี้ยแล้วเราแบบ มันอันตรายนะอย่างตรงนี้ดูรถจอดนะเขาก็จะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่นะเขาแบบคนเยอะมากดูนะครับ ตรงนี้มันมันวิวมันสวยนะวิวมันได้นะคนเยอะเลยนะครับ แม้คนแวะเยอะเลยนะแต่เราไม่แวะดีกว่านะ มันอันตรายนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้ใครติดโควิดมาบ้างนะ มันจะยุ่งยากเอานะครับ ตรงนี้ผมเคยแวะถ่ายรูปนะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไม่แวะแล้วกันนะ ก็ไปต่อไปนะครับเดี๋ยวกวาดกล้องให้ดูนะ สวยๆแต่นี้มันมีวิวนะมีคลองมีอะไรอำเภอพนมถือว่าได้เปรียบนะ เรื่องของบรรยากาศธรรมชาตินะครับเขาสกมีอ๋อตรงนี้เจออีกแล้วนะ เป็นทางขรุขระนะผมไม่ชอบเลยทางแบบนี้แต่ว่ามันก็มีปลาปลายนะให้มีให้เห็นไปเรื่อยเปื่อยนะ ผมมองว่าทางของพังงาระนองจะดีกว่าสุราษฎร์นะสุราษฎร์มันเป็นจังหวัดที่กว้างนะการพัฒนาบางทีมันเข้าไม่ค่อยถึงนะ โอ้รถเป็นรถลากอะไรไม่รู้นะโอ้เครื่องเรือนะพอเจอทางลูกรังอย่างนี้เราจะขี่เร็วไม่ได้หลุมเยอะแล้วก็แบบมันขลุกขลักขลุกขลักนะมันสะบัดรถเรามันสะบัดมาถึงเฮนถึงมือเรารู้เลยนะ เฮนรถมันสะบัดนะครับ